มีพระผู้ทรงศีลองค์หนึ่ง กล่าวว่าโยมเอ๋ย ถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ดวงจิต เพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับ ถ้าโยมเชื่อก็เป็นกุศล ถ้าไม่เชื่อก็เป็นอกุศล รู้เพียงเท่านั้น จึงขอบอกเล่าสู่ท่านฟัง ตามคำกล่าวของพระผู้ทรงศีลรูปนี้ เดือนเจ็ดเดือนแปดจะเกิดเหตุร้ายแรงตามถนนหนทาง เดือนเก้าเดือนสิบคนใจบาปหยาบช้าจะถูกล้างผลาญให้หมด มีบ้านก็ไม่มีคนอยู่ มีข้าวก็ไม่มีคนกิน มีทางก็ไม่มีคนเดิน การเตรียมจิตวิญญาณ หนึ่ง ชำระกรรมให้บางเบา โดยหยุดโลภโกรธหลง ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน สอง สำนึกทางจิตวิญญาณ สาม ฝึกการละวาง สี่ มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ห้า ฝึกการทำโคสกรรม ขออภัยต่อเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ที่เราล่วงละเมิด รายละเอียดของมหันตภัยที่จะเกิดขึ้น สถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่จะได้เผชิญกับลาวาร้อนจากไฟใต้โลก จะเกิดขึ้นจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดแรกในภาคอีสาน ตามรอยต่อของจังหวัดที่ติดกันเป็นแนวยาว เริ่มแรกจะมีลักษณะเป็นแนวแยกของแผ่นดิน คดเคี้ยวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ธารโลหะร้อนจะไหลลามแผ่ออกไปเป็นบริเวณกว้าง ข้ามวันข้ามคืนติดต่อกัน จากนั้นพายุที่รุนแรงจะนำน้ำมาดับไฟ ก่อให้เกิดน้ำท่วมและโรคร้ายแรงที่จะระบาดอย่างรุนแรงจนสุดที่จะเยียวยาได้ โดยเฉพาะอหิวาตกโรคสายพันธุ์ใหม่ ที่มนุษย์เชื่อว่าได้กำจัดจนหมดไปจากโลกนี้แล้ว แต่หารู้ไม่ว่ามันกำลังฟักตัวและจะมีฤทธิ์ร้ายแรงกว่าเดิม ซึ่งสามารถฆ่าชีวิตผู้รับเชื้อได้ในเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ท้องฟ้ามืดมิด ฝนจะตกหนักทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้ง น้ำจะเอ่อขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าท่วมแผ่นดินในหลายๆพื้นที่ พายุไซโคลนจะพัดกระหน่ำ และจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดผ่านกรุงเทพ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา ในเวลาหลังจากนั้นไม่นานนัก ตึกสีขาวที่อยู่ริมน้ำจะพังทลายตามลงมา ยอดตึกที่พังทลายจะแลเห็นโผล่เหนือน้ำให้เห็นเป็นอนุสรณ์ของคราบน้ำตา หลังคาบ้านเรือนบริเวณใกล้เคียงจะปลิวว่อน เสาไฟฟ้าจะล้มระเนระนาด ด้วยความรุนแรงของลมพายุ ผนังตึกส่วนหนึ่งจะรูดลงมากองกับพื้น ลมพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง จะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงอย่างเหลือขนานับ เทือกเขาตะนาวศรีในจังหวัดราชบุรีจะพังทลายลงมา เนื่องจากแผ่นดินไหวที่รุนแรง ซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นถึงภูเขาไฟที่ซุกซ่อนอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน ภูเขาไฟลูกแรกในประเทศไทยจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เสียงดังกึกก้องกัมปนาทดังมาถึงกรุงเทพ ทาลาวาจะไหลลงไปยังฝั่งพม่า ไม่นานนัก ระเบิดลูกที่สองและลูกที่สามก็ตามมา ลูกที่สี่จะมีความรุนแรงอย่างถึงที่สุด ซึ่งจะสร้างความอำมหิตให้กับภาคเหนือและภาคอีสานต่อไป ทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างก็ได้รับความบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้น จะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใดที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่ อาจได้รับการปกป้อง บรรเทาภัยพิบัติให้เบาบางลงไปได้บ้าง ข้อมูลทุกอย่างที่กล่าวมานี้ อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ระดับความรุนแรงจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน ดังเช่น ภูเขาไฟที่กล่าวว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่หลายแห่งนั้น อาจเกิดระเบิดกึกก้องกัมปนาทรวมกันในสถานที่แห่งเดียวกัน แต่จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติ กล่าวคือ อาจจะมีลาวาพุ่งสู่ท้องฟ้าสูงเป็นพิเศษถึง หก กิโลเมตร เป็นต้น เหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานั้นจะมีอยู่วันหนึ่งที่เหตุการณ์รุนแรงที่สุด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาลจะกระแทกลงมาอย่างโลก เป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะ อันเนื่องมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์จุดที่ สิบเอ็ด มนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว บรรยากาศช่วงแรกๆจะรู้สึกหดหู่เวิ้งว้าง ท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนัก ลมจะแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลมจะแผดเสียงกึกก้องดังที่สุด ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เป็นเสียงของพญามัจจุราชที่พิพากษาโลกในด้านความเป็นมนุษย์ คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิตและจะตายอย่างทรมาน ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้น เอาไว้ให้ทำความดี โดยไม่มีอุปสรรคต่อไป จะเริ่มเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ของโลก ซึ่งจะส่งผลให้มีคนตายมหาศาล ส่วนผู้ที่รักษาศีลห้าขึ้นไปจะรอด และต่อไปนี้น้ำจะท่วมภาคใต้ และจะร้ายแรงกว่าสึนามิหลายเท่า ผู้คนที่รอดชีวิตจะต้องเดินทางขึ้นเหนือเพื่อให้พ้นภัย มนุษย์ที่รอดชีวิตไปได้ จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะมีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาว จนน่าประหลาดใจ มีอารยธรรมเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีที่ก่อปัญหาให้กับโลก มหันตภัยทั้งเก้าอย่างนี้จะรอดพ้นเฉพาะคนใจบุญ คนที่ปฏิบัติตามคำพร้อมสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น รู้แล้วจงบอกต่อกันไป ให้รีบเร่งทำแต่ความดีมากกว่าทำบาปกรรมชั่วร้าย ถ้าผ่านปีจอปีกุลไปแล้ว ทุกคนลูกหลานเหลนจะได้รับความสุขสบายกันทั่วหน้า ให้ทุกคนเคร่งครัด ถือศีลห้าข้อ ให้ขยันไหว้พระ ภาวนาให้ทาน เพื่อการกุศลอย่างต่อเนื่อง ศีลห้าข้อได้แก่ หนึ่ง ห้ามเบียดเบียนสิ่งมีชีวิต ทุกชีวิตใครก็รัก สอง ห้ามลักหรือขโมยเอาสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม ห้ามล่วงเกินเป็นชู้ผู้อื่น เมียผัวคนที่มีเจ้าของ สี่ ห้ามพูดปดหลอกลวงคนอื่นในทางที่ไม่ดี ซึ่งเป็นเหตุให้เกิด ความแตกแยกสามัคคีหรือสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ห้า ห้ามดื่มหรือเสพของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง